ครับเช้าวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เราจะไปลุยไหนกัน นี่ครับ นี่นะครับ ทีมงานเราจะไปเที่ยวไหนกันนี่ฮะดู
หน่อย หน่อยจ้างมา พวกเราทำบ้านเป็นทำอะไรเป็นจ้างมาสักคนสองคน
ทีมงานเราเดี๋ยวเจอกันที่พื้นที่เลยครับ
วันนี้เราจะมาตัดต้นมะม่วงกันนะคะ
พยายามแต่ง
ต้นไม้นะคะก่อนตัดต้อง
นี่อย่างที่บ้านก็ต้องแต่งแล้วเนี่ย
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะ
แล้ว
จุดธูปเจ็ดดอก
ไม่พวกเราอะแต่งมีวิธี
เพื่อ
แต่งแล้วต้องซอยใช่ไหมซอยแล้วทิ้ง
บอกกล่าวถ้าจะให้ดีก็สิบหกดอกไปเลยค่ะบอกกล่าวทุกอย่างแม่ธรณี
ทีเดียวไม่ได้ไง บ้านต้องทยอยให้เสร็จแล้วนั้นปุ๊บ
เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครอบคลุมหมดเลยค่ะคำแนะนำนี้มาจากพี่กำนะคะ
แล้วก็ลอกนะ
พี่กำแค่เจ้าที่เจ้าทางเจ็ดดอกใช่ไหม
ใช่เจ้าที่ทางเสร็จดอก
แต่ว่าถ้าสิบหกบอกใครบ้างอะคะ
หกก็บอกเทพพญาชั้นสูงเลยอ่ะบอกเขาหมดนะ
อ๋อ ต้นโพนะคะ
ทอง ขุดเลยนั้นต้นเพาะต้นโพน่ะ
เห็นว่าขึ้นแล้วตอนหนึ่ง
อย่าไปตัด
รากมันรับ
ต้องขุด
ต้องขุดนะไม่ตายไม่ตาย
ต้องขุดเลย แล้วขุดแล้วเผลอรากแตกอีก
เออตายยาก
ถ้าเรามันใหญ่แล้วอ่ะจริงอะทีหลังมันมีเชือกเล็กกันนะ พอก่อนพอก่อนพอก่อน พอก่อนพอก่อน
อุ้ยพี่เต้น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 สายไฟพี่สายไฟ สายไฟ
ไม่เป็นไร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  ค่อยๆเลยค่อยๆดิ ค่อยๆมาแล้วมาแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้อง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 
อ้ายพอแล้วพอแล้ว
อ่า เนี่ยที่ ได้ได้
อ้าโอ้ย ยอง
ตายมันอย่างคาอย่างนั้น
ร้อยสิ
เสียเสียมากเลยนะ
เออกิ่งนั้นไงไอ้ซอยใครมันหลุดมาเข้าใจนะ นี่เข้าใจป่ะ
โอ้โห ทีมงาน ทีมงานใหญ่มาแล้วค่ะ
อายุ
อันนี้เทรนเนอร์นะคะ อยู่ข้างล่าง
ตลอดหน้าฝนหรือเปล่า
เป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะมันมีเสาไม้รับอ๋อเวลาล่วงลงมา
ตัดให้ขาดตัดให้ขาด เออให้ขาด
อู
เห็นไหม
้
เนี่ยเห็นไหม
อย่างนี้นี่เอง คอยรับนะคะ
เราคิดว่าเราไหวไง
โอ้ แล้วไงต่อ อ๋อใช้
หนูปล่อยย้อนมา
หย่อนนี่ เตรียมสายไฟแล้วค่ะ ทีมอาวุโส ลงไว้กับต้นที่สูงกว่านะคะ
เออ
มันก็จะไม่ร่วงลงมา
เออไม่เป็นไร
ว้ายหูยสายไฟเสียว
ตัดโคนไหนมาโยนมาโยนมาหนูโยน
อุ้ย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 หลุดแล้ว
หนูก็ค่อยปล่อยนะ
เรามีกิ่งอีกกิ่งหนึ่งข้างหลังนะคะ เชือกจะอ้อมไปที่กิ่งฝากไว้ แล้วถึงมาที่ง่ามค่ะ อ้อมไปด้านหลังแล้วมาฝากง่ามนะคะ ใช้แรงหักเห
ข้างหลังสิเออ
เฮ้ย
เออ
งานมีเทรนเนอร์นะคะ
พี่กดพี่พี่น้ำหนักพี่กด โอ้ย แล้วหนักตัด ตัดเถอะกูรู้กูผ่อนกูรู้มันจะดูด ตัดกิ่งนั้นหนูยังไม่มีที่ยืนนะ
ฝากไว้กับยอดบนนะคะ
เลื่อยพอนั่นปุ๊บเลื่อยแม่งเสียหมดเนี่ย
น่าเสียดายแหม
หักโน้มมาให้หนูรับเออ
อ๋อตัดกิ่งเล็ก
บันไดออกก่อนไหม ยังยัง แรงไม่พอหรอกตัวทะลุหมางั้น ใกล้แล้ว พอ พอ นี่วางแผนหมด
เป็นสองมิลเนี่ย
แบบว่ากูมีอิโต้นี่จะไหวไหมเนี่ย นี่ยังไม่เมานะคะดูท่า
เดี๋ยว
มากเลยครับ
ไป
งานเราเยอะมากค่ะ ทีมงานคุณภาพนะคะ
นี่กินน้ำเต้าไม่ได้ดิสักยัน
อ้าวหาหาตรงตรงเลื่อยให้นั่น ฟันซ้ายฟันขวาที่ค่อยๆฟันซ้ายฟันขวาฟันหลังอีกทีนึง ขั้นตอนนั่นแหละ เพราะถ้าหลุดมาฟาดหน้าแน่นอน ไอ้รางลิฟต์อ่ะ
โอ้ระวังกระเบื้อง
ไอ้เหี้ยก้นบ่อมันลึกหกเมตรน่ะไอ้คิดมันคนอื่นไม่รู้นะแต่กูเนี่ยมัน
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ขาดบอกแล้วพี่จะดึง
บันไดก็มาถึงแล้วค่ะ สั่งปุ๊บได้ปั๊บ น้ำหนักสิบเอ็ดโลหนักไหมลองดูดิ
บอกว่าเขาจะเช็คอ้า
ถือยังบาง
ตอนนี้บ่ายสองโมงแล้วนะคะ เราก็ตัดเสร็จไปสองต้นแล้วค่ะ
ทำไมต้นนี้มันง่ายยังวะ
จริงเหรอ
ยังตอนนี้สิ
กูร้องแล้วก่อน
ไงเนี่ย
เร็วอยู่
ว่ามันช่วยได้จริงไหม
อ่ะพอ
เออเห็นไหมใช้พยุงกันเอง
ปล่อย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 
อ๋อก็ค่อยดีพี่
เออ ไม่ทันค่ะ
เคยเห็นเขาขายตามตลาดตามตลาด
อาร์ต
ที่บ้าน
อาร์ตปาดข้างหลังนี่ปาดข้างหลัง มึงอย่างนี้แต่ละคนที่ทำงาน ไปปาดไป
เปลี่ยนมือนะคะ เนื่องจากท่อนใหญ่เกิน
หนูลงไปเลย
ปาดนี้อีกทีนึง
ผลักออกไปเลย
เดี๋ยวกวงเนาะ
โอ้ย หลุดแล้วอ่ะ
ผลักไม่ได้ไง
ปล่อยปล่อย
เออ
หนักมากเลยนะครับ ไหวไหม
เห็นไหม
โอ้โห
ปล่อยลงไปเลยพี่
ครับโอ้โห
เองไม่ได้ด้วย
เอาอีก
อะไร ผู้สูงวัย โอ้ ต้นนี้สูงจังเลยค่ะ หอติด
เอาตามอีก ตามมานี้ตรงนั้นงางล่างเห็นไหมงามล่าง ไม่ถึงว่าแล้วนี้เลย
ว้ายเสียวว่ะ
ไม่ล้น
อ้ายระวังหัว
ไม่ล้นเห็นป่ะเรา ปู ผ่อนไป
ใช้งามเป็นตัวรับน้ำหนัก
ผ่อนไป ตึง
เหนื่อยหมด
นั่นแหละ แหกที่ผายทำไงลูกนี้จริงๆว่ะ
กลัวเลื่อยวืดไง
โอ้ยไม่วืด พอพอเออพอพอเออ้
อู
ค่อยๆหย่อนลงหาดไปดึงหาดไปดึงปลายมาเลย แล้วหย่อนให้ หาดไม่ต้องกลัวนะยังไม่ต้องกลัวนะ
ไปแก
กลัวแล้วเนี่ย
ติดง่ามอีก
ติดอ่ะ
ปีปีนั้นกูทำคนเดียวไงโอ้โห เริ่มเก่งนะนี่
ตอนสุดท้ายแล้ว
เริ่ม
ใกล้หมดแรงแล้ว
โอ้
ดีมาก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 อ่า
รวดเร็ว
หนูทอนเลยหนูทอนเลย เออ ไม่เพราะว่าถ้าจะให้ลงนะ หนูต้องตัดชายล่างก่อนไง มันติดกิ่งชายล่าง แล้วไงต่อ ยังไม่ขาดนะ อย่างเดียวเลยเหรอไอ้ขวามทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ อะไรกันเยอะไม่เข้าใจเออเขาบอกแล้วขึ้นมาอยู่ที่สูงมันทำอะไรยากก็บอกแล้วไง
ล่าง เนี่ยนะพี่เขาส่งเป็นตัวยูนี่เอง
อ่าหัด ไอ้แกะตัวเองอ่ะได้หมดเลย <laughs> มันมีเชือกส่งเลยทางขวาเอา ทางนี้ไงก็มามาทางนี้แล้วไงจบ
เป็นตัวยูไงเป็นตัวยู
เออ
ได้เนี่ย
ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อภร
เชือกอยู่มันติดเชือกอยู่เออ
หนักมาก
เออตัด
โอ้หนักสุดๆ
โอเคบัวปล่อย วัยรุ่นเขาคุยเรื่องอดีตกัน ขาด้วยนะไม่เป็นไรครับเออไม่เป็นไรครับ
หู
นี่เลยมันจะง่าย
งานออกไปร้องนอกแล้วค่ะ เอาเชือกไปฝากไว้กับงามนะคะ งามต้นไม้ ตัดรอเลยนะครับ
เฮ้ยแต่มันแข็งแรงกว่านะสองมิลมั้ง ซันกิ
พยายามดิ
มุมไหนพี่ดูองศา
ไม่ดอกข้างบน
อันตราย
เอาลองดึงดิลองดึงดิ
เฮ้ยโยกแล้วว่ะพี่ดันเลย
เฮ้ยได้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 พอแล้วได้
พอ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 หนูลงก่อนหนูลงไปหนูลงไป
ได้ได้ พี่หนูลงก่อนหนูลงก่อน
หนูลงไป โอ้โหเนี่ยกูรู้ว่า
เอาเบาๆก่อนเดี๋ยวปะละ
ไม่ไปบอกเลยอย่าร้องดิทำไมอย่าไปร้องนะ ลงไว้หน่อยก็ได้
ระวังหัวไม่ตีนนะพี่นะ
ได้ออกก่อนนะคะ
ตานะไอ้หนู
อืมไปยืนตรงนั้นเสียวอะ มันไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะฉลามก่อน
พอแล้ว
แล้วเอาลงมาก่อนลงมาก่อน
ออกลบลบ
ได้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 ติด safety อีก
ไปเรื่อยดึงไปเรื่อย เออดึงไปเรื่อยไล่
อ่ะขาขา
เอาไปพ้นขาไปพ้นขา
เพิ่งยังไม่ออก
ถ้าขาดก็แม่งจะลงเปล่าวะ อะไรพี่
ตรงไหนครับ อ่า อ๋อ
เขาจะหมูนะเออหมูนะ เออ
ซอยเป็นกิ่งเล็กๆนะคะ กลัวหนีบนะคะก็เลยต้องเอาอะไร
อ่า
รัดไว้
ขวางขวางขวาง
ตก
เอออ้าวโอเคอย่างเงี้ยไม่หนีบด้วยเออก็ไม่เด้งไปหากันแล้วไงก็ไม่เด้ง
ไอ้หัด
ลองเผื่อไว้ก่อนไง
นี่มีส่วนร่วมมีส่วนร่วม
เยี่ยมเลยพี่กำนี่หัวดีเว้ย
หุย
ไอ้ติดต่อนู่นนะ
เอา
ได้ได้ได้
เออ
เอากิ่งไม้รองนะคะ การเลื่อยไม้ ต้องหนุน
อ่ะ ได้แล้ว
เพื่อไม่ให้หนีบคลองเลื่อยนะคะ
จัดจัดท่าไว้เลยคนเรื่อยก็เรื่อยอย่างเดียว
ลอยข้างหนึ่งนะคะเวลาจะปลายไม้ข้างหนึ่งต้องขาลอย
เห็นไหม
ไม้ใหญ่นะคะ มันจะดูด
อ้าว เป็นไง
ไม่ไป เออจะได้ช่วยกัน
ไง
ทับไป
เอากิ่งทับบนไม่ให้ใบปลิวนะคะ
เออ ค่อยๆทับไป
บนนะคะไม่ให้ปลิว
หนักนะหนัก โดนระวังนะ
นี่ครับเราก็มาถึงที่หมาย ดี โอ นะครับ Adventure รุ่นใหญ่นี่เก็บภาพบรรยากาศนะครับช่างกล้องก็สบายหน่อยนี่ครับอันนี้ขนรอบแรกนะครับ สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตัดมะม่วงไปแล้วสี่ต้นนะฮะนี่มาลงสวนบ้านนาเล็กนะฮะ นี่ฮะวิธีทางการลงนะเอาคาด แล้วโกยแล้วก็มี นี่ จัดระเบียบข้างทางให้เรียบร้อยนะฮะโกยโกยโกยเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาประมาณอีก สองถึงสามรอบ นี่ฮะมีคาดเกี่ยว แล้วก็โรยๆไว้ข้างต้นมะเขือนะฮะ อนาคตจะเป็นปุ๋ย นี่โหสวยงามที่แผงโซลาร์เซลล์ นะครับปั๊มน้ำ เดี๋ยวดูระบบ ปั๊ม ดี ซี นะครับนี่
ไปกี่รอบแล้วเนี่ย นี่รอบสุดท้าย
อันนี้รอบที่สามครับรอบสุดท้ายแล้วเนาะ
รอบที่สามค่ะ
เอาเอาเอาแค่นี้
เที่ยงครึ่งนะคะ
หมดพอดีเดี๋ยวเราไป
เอาไปหุงข้าวนะคะ
ตะกร้าเลย
ที่นี่คือบ้านนาเล็กนะคะ กองมะม่วงที่เอามาอยู่แถวนี้นะคะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งนิ่งนิ่ง